สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน น้องลูกสารของ ดับเบิลยู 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 เสวนา ฟอร์ ยู ดอท เน็ต วันนี้วันที่สองนะครับของการอบรมสัมมนาหลักสูตรการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนนวันนี้หลักสูตรพิเศษ Tank ครับผู้เข้าอบรมอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในส่วนของการอบรมสัมมนากันนะครับ เชิญครับ อ่าโอเคครับเรามาดูในส่วนของ ข้อกำหนดพิเศษเกี่ยวกับเรากับลำดับชั้นของ Tank นอกเหนือจากขนาด Tank ที่กำหนดอยู่ในบัญชีรายชื่ออันตรายแล้วสามารถเลือกใช้ Tank ที่มีความเข้มงวดกว่าหรือแข็งแรงกว่าได้อันนี้คือหลักการ ตอนนี้เราใช้ Tank แอล จี บี วี นะครับ แอล จี บี L คือของเหลว G ความดันต่ำสุด B ช่องอยู่ด้านล่างมีอุปกรณ์ปิดสามตัวเรียงกัน V มีระบายแต่ไม่มีกับดักไฟ ตอนนี้เราใช้ Tank แอล จี บี บี อยู่ เขาให้ แอล จี บี เอฟ มาสามารถเปลี่ยนได้ไหม แรกสุดหลักการก็คือว่า L ต้อง L ด้วยกันก่อน มันถึงจะเปลี่ยนได้ พอ L เหมือนกันเสร็จก็มาดูคุณสมบัติของแต่ละตัว ตัวเก่าความดันที่ G ตัวใหม่ความดันที่ G เช่นกันถูกไหมครับ ยังไม่แตกต่าง อันใหม่ B อันเก่า B อันใหม่ก็ B ก็ยังโอเคอยู่ สุดท้ายอันเก่า V มีระบายแต่ไม่มีกับดักเปลวไฟ ตัวใหม่ F มีระบายและมีกับดักเปลวไฟด้วย เปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนได้เพราะมันแข็งแรงกว่าเดิมอันเก่าไม่มีกับดักเปลวไฟแต่อันใหม่มีกับดักเปลวไฟถูกไหมครับ อ่าต่อมา เราใช้ แอล จี บี วี อยู่ L คือบรรทุกของเหลว G คือความดันต่ำสุด B ช่องอยู่ด้านล่างอุปกรณ์ปิดสามตัวเรียงกัน V มีระบายแต่ไม่มีกับดักเปลวไฟตัวใหม่ แอล จี บี วี เปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนได้ไหม L เหมือนกันถูกไหมครับ L เหมือนกัน อันมาอันใหม่สี่บาร์เว้ยอันเก่าไม่มีความดัน ความดันดีขึ้นแล้วเนาะเออ B เหมือนกัน B เหมือนกัน เปลี่ยนได้เพราะมีรับความดันได้มากกว่าเดิมอ่าโอเคมากครับพี่ทองหล่อครับ L อันเก่า L G B V L คือบรรทุกของเหลว G ความแรงดันต่ำ B ช่องอยู่ด้านล่างอุปกรณ์ปิดสามตัวเรียงกัน V มีระบายแต่ไม่มีกับดักไฟ ตัวใหม่ L สี่ B N L เหมือนกันโอเค อันใหม่ความดันดีขึ้นกว่าเดิมอีกสี่บาร์ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้วนะ B เหมือนกัน ตัวเก่า V ตัวใหม่ N ได้ไหม ได้เออเพราะว่าเรียกว่า D D สองเด้ง D สองเด้งคือเด้งแรกคือความดัน เด้งสองคืออันเก่ามีระบายแต่ไม่มีกระดาษไฟอะไรอันใหม่เป็นลิ้นนิรภัยเลย เป็นลิ้นนิรภัยเลยถูกไหมเออดีกว่าเก่าสองอย่างนะครับ อันเก่า L G B V อันใหม่ L สิบ B H L เหมือนกันคือของเหลวเหมือนกัน อันใหม่รับความดันที่สิบบาร์ดีกว่าเก่า B กับ D ยังไม่แน่ใจ แต่สารบางอย่างห้ามเติมด้านล่างใช่ไหมครับ B น่าจะดีกว่าอยู่บน แล้วก็ H ปิดสนิทแน่นเลย อันเก่ามีระบาย แต่อันใหม่ปิดสนิทแน่นไม่มีรั่วไหล อันใหม่ดีกว่าแสดงว่าเปลี่ยนได้นะพี่นะพี่บรัตเข้าใจไหมนี่เออนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเสร็จเดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบเอามาดูช่องสองครับ S G A N ตอนนี้เราใช้ S G A N S คือ S คือ S คืออะไรครับ ของแข็งเอ่อ S คือบรรทุกของแข็ง G ความดันต่ำสุด A ช่องอยู่ล่างหรือบน ล่างมีความปิดสองตัวเรียงกัน N ล่ะ N มีลิ้นนิรภัยไม่ปิดแน่นอาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศอ่ามาดูตัวใหม่ครับ ตัวใหม่เขาให้มา Tank ใหม่ให้มา S เหมือนกันโอเค G เหมือนกันโอเค A เหมือนกันโอเค ตัวสุดท้ายครับ N กับ H ครับ N มีลิ้นนิรภัยไม่ปิดแน่นอาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศแต่ H ปิดสนิทแน่นตัวใหม่ดีกว่าครับเพราะไม่มีรั่วไหลเลยเออ H อาจารย์จำนี้ก็ H house home แปลว่าบ้านบ้านไม่ปิดขโมยที่บ้านมันเลยปิดสนิทแน่น <laughs> ได้ไหมวิธีจำวิธีจำมาดูตัวสองครับ S C A H S ของแข็งด้วยกัน C อันเก่า G ต่ำสุดอันใหม่สี่บาร์ความดันรับความดันมากขึ้นสี่บาร์ A เหมือนกัน อันเก่า N มีนิรภัยไม่อย่างนั้นอาจติดตั้งลิ้นสุญญากาศแต่อันใหม่ H ปิดสนิทแน่นแสดงว่าดีกว่าสองอย่างดีกว่าความดันดีและความ มากกว่าและก็ไม่รั่วไหลแน่นอนเพราะปิดเหนียวแน่น ตัวที่สามครับ เอส สิบ เอ เอ็น ตัวใหม่ S ต้องเหมือนกัน สิบเหมือนกันไอ้สิบความดันดีกว่า A เหมือนกัน N เหมือนกันอันนี้ดีกว่าที่ความดันดีกว่า นะครับ อันตัวใหม่ S สิบ เอ เอช S เหมือนกันตัวใหม่ความดันดีกว่าสิบบาร์อันเก่า G ต่ำสุด เออ A S ปิดเหนียวแน่น ตัวใหม่ดีกว่าสองที่ อ้าวคราวนี้แต่ถ้าตัวใหม่ ดีกว่าบางตัวแต่บางตัวแย่กว่าอันนี้เปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ คือหมายถึงว่าสมมติ <coughs> สมมติอ่าสมมติตอนนี้ แอล จี บี บี เนาะ แอล จี บี บี นะครับนะอันใหม่เป็น แอล จี เอ วี อันอันเก่า B อันใหม่ให้ A มาได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม คือ อันเก่าที่เราใช้ตัวนี้ แอล จี บี บี เราใช้ตัวนี้นะเขาเรียกว่าเอา Tank ใหม่ให้เป็น แอล จี เอ วี
ปิดสามสามตัวกับสองตัว
ไม่ได้นะครับ สองสามตัวดีกว่าครับ สามตัวดีกว่าครับ โอเคไหมคือถ้าตัวไหนแย่ลงปุ๊บไม่ได้เลยนะครับถึงจะมีตัวดีกว่าแต่มีตัวบางตัวที่แย่ลงใช้ไม่ได้เลย
ครับมั่นใจว่าตรง
น้ำพริกลงเรือครับ ปลาทูครับ กุ้งครับไข่ผักโอ้สุดใจครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาหาร ของผู้เข้าอบรมกันครับ อันนี้ข้าวผัดครับ อันนี้ พี่นงคารผัดโอ้ยผัดถั่วครับ อันนี้กำลังมุนครับ ผัดถั่วคลุกข้าวครับ
อาคุกปีครับ
ข้าวคลุกปีครับ
ตายตาย ผัดตัวผัดตัว
ผัดถั่วผัดถั่ว
อ้าวจานไม่กับข้าวครับ
เรียบร้อยครับกำลังดูแลทีมงานครับว่ามีอะไรกินบ้าง
เช้าวิ่งผ่านหน้าวัดจะเอาผ้าเหลืองมาให้สองคนแล้ว
โอ้ จะได้ไปด้วยกันเนาะ จะได้ไปด้วยกัน โอ้วันนี้น้ำพริกลงเรือเยอะครับวันนี้ กำลังกินครับกำลังดูแลทีมงานว่ามีอะไรกินกันบ้าง โอ้ข้าวคุปปี้
แซ่บครับอาจารย์
อย่างนี้ว่านะอร่อยนะ เมื่อวานอาจารย์ก็ไปกินเย็นตัวก็
อาจารย์ต้องไล่ไล่ไล่ต้นคนตำรวจผม
ฮะ
การไล่ต้นคนตำรวจ
<laughs> มีข้าวผัด ข้าวผัดอร่อยไหมครับ ลอยอย่างงูลอยอย่างงู แล้วได้ข้อสอบมาบอกผมไหมนี่ ได้ข้อสอบมาบอกผมไหม
เขาส่งมาอาจารย์
เอามาเดี๋ยวจะถ่ายเอาไว้ เอาไว้สอนคนอื่น ครับงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาครับก็เสร็จสิ้นภารกิจในการอบรมสัมมนาหลักสูตรพิเศษแบงค์ วันนี้ที่สวนอาหารไพเราะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วพบกันใหม่ครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่สระบุรีนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่ขอนแก่นปานหมอลำครับ ปานหมอลำแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันเป็นกำลังใจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ